แฮมแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวZ4ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็วันนี้เราจะมาทำการจัดของให้ทางบ้านกันนะครับช่วงนี้ผมได้รับ request มาเยอะมากพี่ผมมีงบประมาณเท่านี้ผมจะทำเซตอะไรทำของ cash ประมาณไหนจริงๆคลิปแนวนี้ผมทำไปเยอะแล้วนะทุกคนจริงลองย้อนไปดูได้นะครับแต่วันนี้ผมได้ request มาเกี่ยวกับงบประมาณสักแถวๆ 5,000 ถึง 10,000 นะครับว่าต้องทำของประมาณไหนยังไงบ้างนะครับผมอ่ะก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับ ก็แน่นอนครับเซตที่ผมแนะนำยังคงเป็นไรเดอร์โลหนึ่งอยู่เสมอนะครับเพราะว่าไรเดอร์เนี่ยมันจบจริงๆมันไปได้แทบจะทุกอย่างเลยอะดันทุกอย่างคือไปได้หมดเลยนะครับผมและรวมถึงดันในอนาคตก็ไปได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ PVP ก็ได้นะครับผม Guild War ก็ได้มั้ง <laughs> Guild War เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ะหนุ่ม <coughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคำนวณงบประมาณด้วยนะครับว่าเฮ้ยที่เราพูดมามันจริงเท็จแค่ไหนนะครับผมอ่ะ เริ่มต้นกันนะครับมากับเว็บคู่หูคู่ใจเรานะครับตอนนี้เว็บของการจัด status มีการอัปเดตมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณมากๆทางเจ้าของเว็บถ้าคุณได้ฟังหรือได้ดูอยู่นะฮะก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่กลับมาอัปเดตนะครับผมโคตรดีใจอ่ะโคตรดีใจจัดอ่ะมาเดี๋ยวเราพูดถึงเซตก่อนเลยละกันนะ ก็อย่างที่พูดกันไปว่ายังไงผมก็เชียร์เป็นตัวของไรเดอร์นะครับไม่ใช่ว่าเซตอื่นไม่ดีนะทุกคนนะเซตอื่นดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีครับแต่ว่าผมว่าไรเดอร์มันจบ status มันได้นะครับผมอะไรหลายๆอย่างมันได้นะผมอ่ะ ก็เป็นไรเดอร์ระดับ rare นั่นเองนะครับ แนะนำให้เอาบวก7อ32นะครับ บวก7อ32ไปหมดเลยนะครับส่วนลูกแก้วเนี่ยจริงๆลูกแก้วทุกวันนี้มันไม่ได้แพงไปทุกคนมันไม่ได้แพงไปไม่ได้ถูกไปเน้นย้ำนะครับอันนี้เหมาะกับคนที่งบกลางๆไม่ได้เป็นสายประหยัดมากแบบเหมาะกับคนที่งบประมาณนึงเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะฉายาแกอัปเดตยังอ่ะเฮ้ยฉายาแกอัปเดตแล้วว่ะ ทีเนี้ย <coughs> ฉายาตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆเผื่อใครที่ไม่มีฉายา 30% สามารถใส่ฉายา Shadow แทนได้นะครับเพราะว่าฉายา Shadow เนี่ยบวก HIP 100นะครับผมแล้วก็ Special 100 แล้วก็ crit rate 10นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับผมก็ใครที่ไม่มี 30% ผมเชียร์เป็น Shadow นั่นเองนะครับส่วนลูกแก้วเนี่ยอย่าไปพึ่งไปยัดมันมากนะเพราะว่าตัวของลูกแก้วเองอะหลักๆเลยนะครับผมเรายัดตามเท่าที่เราขาดนะฮะ status ของเราภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหม Special ของเราเนี่ยจะอยู่ที่718นะครับบวกหลังนะแล้วก็ crit rate ของเราวิ่งมา29แล้วนั่นเองนะครับ crit rate วิ่งมา70นะครับE เนี่ยผมแนะนำให้เป็นบวก9เน้นย้ำว่าเป็นบวก9ไปบวก10นะครับอ่ะเราจะติ๊กเป็นบวก10ไปเลยก็ได้นะเพราะเราจะต้องเป็นบวก10อยู่แล้วนะครับอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะ บวก9ไปบวก10เลยนะครับติ๊กตันไปเลยนะครับหนุ่มๆมาต่อไปนะครับผมมาดูในเรื่องของ cash กันบ้างนะครับผมของ cash เนี่ยเราจะเอาเวลน้อยใส่ได้ด้วยนะครับแบบไม่ได้แบบหวือหวามากเวลน้อยใส่ได้แล้วก็งบประมาณกลางๆนั่นเองนะครับส่วนตัวของผมนะครับอันนี้ยังเน้นย้ำให้เราโฟกัสในเรื่องของ Special อยู่เช่นเคยครับเพราะว่าทุกวันนี้คือดันมัน มันเพิ่มเลือดขึ้นไปเยอะมากดังนั้นนะ special ได้เป็นอะไรที่สำคัญจริงๆนะครับ special นี่สำคัญมากๆถ้าเป็นผมตอนนี้ผมหมาป่าเริ่มเยอะแล้วในตลาดตอนนี้ผมหมาป่าเริ่มแบบบึ้มๆแล้วผมเนี่ยยังก็หนีไม่ค่อยพ้นผมหมาป่าสักเท่าไหร่เพราะว่าต้นทุนมันไม่ได้สูงมากและที่สำคัญคือเวลมันไม่ได้เยอะมากบวกกับตัวของราคามันก็ไม่ได้สูงเกินไป status ถือว่าดีในเชิงระยะยาวเลยนั่นเองนะครับอันนี้ผมเชียร์จริงๆนะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าไอ้ของพวกเนี้ยพยายามให้บวก7 อ32 ขึ้นไปจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะดัน status ง่ายครับทุกคนนะ เราจะดัน status แบบง่ายจัดใช้คำว่าง่ายจัดๆเลยนั่นเองนะครับ ส่วนใบหน้าครับใบหน้าเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า มันมีเยอะนะครับแต่วันนี้เรามีงบประมาณมาประมาณหนึ่งนะครับผมเชียร์นะครับหน้าแบมบูครับหน้าแบมบูเนี่ยทำไมผมเชียร์นะครับมันได้ special นะครับได้ special แบบบึ้มๆนะครับได้ทั้ง cri rate แล้วก็ cri mage ด้วยนะครับที่สำคัญครับเวลน้อยๆใส่ได้ครับประมาณ55ใส่ได้นะครับผมก็ของพวกนี้ก็จะเป็นประมาณเวล55นะครับหน้าแบมบูตอนนี้ไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปเดี๋ยวเราไปส่องด้วยนะครับว่าราคาของที่เรามัดรวมกันเนี่ยราคาเท่าไหร่และเสร็จสรรพจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็คือเสื้อจริงๆเสื้อมีเยอะนะเสื้อตอนนี้มีเยอะมากนะครับแต่ก็ยังเชียร์เป็นตัวของเสื้อวันแม่อยู่ดีนะครับเพราะว่ามันโอเคอ่ะมันสุดแล้วอ่ะสำหรับผมนะมันโอเคมากมีทั้ง cri rate มี special มี hip อะไรเงี้ยมันเฟี้ยวมากลงทุนทีเดียวจบอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นกางเกงก็แนะนำเป็นกางเกงลอยกระทงนะครับอันนี้ก็เวลน้อยใส่ได้แล้วก็จบจริงๆราคาไม่แพงไม่เป็นตัวของกางเกงลอยกระทงก็เป็นตัวของอควาแบบไหนก็ได้นะครับเน้นย้ำว่าแบบไหนก็ได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนั้นเอ้ยอันนี้เหมือนเขาใส่ผิดนะมันต้องเป็นตัวของ500นะครับแต่ผมเชียร์เป็นตัวของอควาดีสุดนะครับผมเพราะว่าอควาไม่แพงมากแล้วทุกวันนี้ก็เริ่มมีขายแล้วนั่นเองครับจะเป็นอควาก็ได้หรือลอยกระทงก็ได้นะครับงบประมาณใกล้ๆกันนะครับแต่อควาเนี่ยจะถูกกว่านะครับผม ต่อไป เป็นเอฟเฟกของมือกันบ้างครับทุกคนนะ มือนะครับผมก็แน่นอนครับไม่มีอะไรหนีพ้นมือกรงเล็บนงหนึ่งครับทุกคนเพราะว่า status ดีมากมี hip มีสเปรย์มี cri rate แบบบึ้มบึ้มคือลือคือลือนะครับตอนนี้สังเกตว่า cri rate ของเราเริ่มแบบประมาณหนึ่งแล้วนะรองเท้าครับทุกคนครับเหมือนเดิมครับผมหนุ่มๆ special เป็นหลักนะฮะก็ตอนนี้รองเท้ามันมีเยอะเนาะแต่ว่าผมแนะนำนะครับรองเท้าซานต้าม่วงก็ได้นะครับอันนี้ดีแต่ว่าติดอยู่นิดเดียวหายากทุกคนอันเนี้ยได้หมดเลยนะครับอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะครับแต่ ส่วนตัวผมว่าไอตัวของรองเท้าตกปลาเนี่ยมันก็ยังเป็นกระแสอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือราคามันก็ไม่ได้แบบแพงมากนะครับผมประมาณนั้นหรือจะเป็นรองเท้าฟ้าก็ได้นะไอรองเท้าฟ้าตรงนี้ครับมันจะมีการบวก hip แล้วก็สเปรย์นะครับ cri rate cri mage นะครับได้ทั้งสองแบบนี้ได้หมดเลยนะครับผมไปแต่ว่าผมแนะนำเป็นตัวของรองเท้าฟ้า Blue Snow อันนี้ดีได้ cri rate cri mage ด้วยนะครับค่อนข้างเฟี้ยวนะครับกดไป ต่อไปนะครับผมก็คือในเรื่องของประดับกันบ้างนะครับผม จริงๆผมแนะนำเป็นตัวของฟ็อกเลยนะครับอันนี้ฟ็อกเวลน้อยใส่ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นระดับ Legend นะครับ Legend Rejoice อยู่ใส่ละ ประดับฟ็อกนะครับโคตรดี แป๊บนึงนี่ประดับฟ็อก3ส่วนเนี่ยผมเชียร์3ส่วนฟ็อกเลยนะครับเพราะว่าดีแบบมากๆดีแบบมากๆจริงๆอ่ะทุกคนเวลน้อยใส่ได้ราคาไม่แพงครับผม นี่หาง แล้วก็แหวน3ส่วนฟ็อกอันนี้คือ fix นะครับอันนี้คือแนะนำว่า fix จริงๆนะครับนี่ status ของเราตอนนี้ครับสังเกตครับ cri rate ของเราเนี่ย93แล้วนะเพื่อนๆ special เราเนี่ย3,000แล้วนะครับspecial 3,000เนี่ยคือแบบ แทบจะอีโต๊ะเดียวแตกได้เลยค่อนข้างดีมากนะผมมา แป๊บนึงนะ โอเคปิดอันนี้ไปนะครับทีเนี้ยตัวของ cri rate เราขาดเนาะผมแนะนำลูกแก้วเป็นบวก12นะครับทุกคนบวก12เนี่ยเอาเป็นบวก12สีคีก่อนนะครับมันราคาไม่แพงมากอ่ะเราทำยังไงได้ให้ cri rate เรา100ก่อนอ่ะเพื่อนๆนะ cri rate เรา100ก่อนนะครับอ่ะ cri rate ตอนนี้ของเรา100แล้วนะครับต่อไปเราก็ยัดลูกแก้วบวก10ขาวครับ ยัดลูกแก้วบวก10ขาวไปเลยนะครับหนุ่มๆนี่ลูกแก้วบวก10ขาวแบบบ้าคลั่ง เราจะได้ cri damage อีกแบบบึ้มๆอ่ะทุกคน ดูครับ โอเค อันนี้ผมไม่แน่ใจว่างบประมาณมันจะเกินไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้เหมาะกับคนที่ยิงยาวคือแบบทำของทีไม่ต้องเปลี่ยนเยอะครับทุกคนเข้าใจ feel ป่ะยิงยาวไปเลยได้อย่างเงี้ยครับ นี่ว่านี้ ไอ้รองเท้าเนี่ยใส่เป็นเท้าตกปลาได้นะครับได้หมดเลยนะครับแต่ไอ้เท้าบูเนี่ยมันหายากแหละ แต่ว่าถ้าได้ถ้าเจอมาก็คุ้มนะราคาค่อนข้างถูกนะครับ ถูกมากถูกมาก นี่ประมาณนี้9 ชิ้น ประมาณนี้ครับ status ของของเรานะครับแล้วก็ดู cri damage ครับ169 ตีทีแบบลาโลกอะโจ๊กเองก็แตกครับทุกคนนะ status แบบนี้คือบึ้มบึ้มจัดนะครับ mana 14,000ครับผมโหมาข้างมากนะ HP 14,000นะครับผมทุกคนแต่ว่าเด็ดนะครับผมอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปตัดภาพไปที่เกมกันว่าเอ้ยราคาที่เราทำเนี่ยงบประมาณของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับผมอ่ะเริ่มกันนะครับตัวของไรเดอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวเอา calculator ขึ้นมาสักครู่สักครู่เราจะได้มีการบวกกันแบบให้เห็นภาพชัดๆเลยว่า มันจะเป็นจังไดนะเฮ้ยอันนี้ไม่ได้จอเกม <coughs> มา calculator เอาเป็น calculator อย่าเต็มจอบอกก่อนนะนี่ calculator เอามาตรงใกล้ๆครับผม ผมจะตีเป็นจำนวนบาทเลยแล้วกันนะครับผมไรเดอร์เมื่อกี้รวมลูกแก้วรวมอะไรเสร็จสับเอ้ยยังไม่รวมลูกแก้วเราแยกกันทีละส่วนดีกว่าน่าจะจำได้ง่ายกว่านะครับผมอ่ะ ตัวของเซตไรเดอร์ถ้าเป็นบวกติดโดยประมาณท้องตลาดอยู่ที่ 2,300 นะครับทีนี้ตัวของลูกแก้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบวก12หรือสีขาวอะไรก็ตามนะครับไอ้ลูกแก้วบวก12อ่ะราคาตัวนี้ก็ไม่ได้แพงเวอร์อ่ะผมให้ดูกัน อันนี้ผมจะอิง rate เฉลี่ยเป็นราคา ZM เลยนะเพื่อนๆนะเน้นย้ำว่าเป็น rate ของ ZM เลยนะครับผมอ่ะถ้าเป็นบวก12บวก12เหลืองตอนนี้อยู่ที่ ประมาณลูกละ 1M นะครับแล้วก็บวก10ขาว บวก10ขาวครับมาดูกัน อ่ะตีไปตีต่างลูกแล้วประมาณ M1 แล้วกันลูกละ30 บาททั้งบวก12แล้วก็ตัวของบวก10ขาวนะครับผมอ่ะอันเนี้ยเราใช้ทั้งหมด18ลูกนะครับเน้นย้ำว่า18ลูกนะครับเพราะว่ามันส่วนละ9เนาะ18คูณด้วย30นะครับอันเนี้ยแค่ลูกแก้วเฉยๆเนี่ยเราโดนไป540บาทนะครับผมอ่ะ คูณบวก540บาทอันเนี้ยเป็นลูกแก้วภาพรวมแล้วนะครับฉายาชาโดนะครับผมอันนี้เราแยกกันไปต่างหากอีกนะครับผมอ่ะฉายาชาโดเนี่ยราคาท้องตลาดประมาณ700 750อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมให้ประมาณ700แล้วกันนะครับผมอ่ะฉายาชาโด700ครับ ประมาณนี้อันนี้คือไรเดอร์ลูกแก้วแล้วก็เป็นตัวของ ฉายานะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะต่อไปครับในดูในเรื่องของฝั่งของ cash กันบ้างนะครับผม ของ cash เนี่ยผมให้ดูในเรื่องของ3ส่วนฟ็อกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าของมันดีจริง3ส่วนฟ็อกตอนนี้ โอ้บวก7แอบจะแพงไปนิดหน่อยนะ ฮะผมแนะนำให้ซื้อเดิมๆไปตีเองก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้บวก7แพงมากนะครับ ตอนนี้บวก7แอบแพงไปหน่อยนะครับผมแนะนำให้ไปซื้อไปตีเองก็ได้นะครับเนี่ยดูดิมันราคามันก็ไม่ได้แพงมากดูดิชิ้นละประมาณ 5M กว่านะครับผมก็3ชิ้นก็ประมาณสักแถวๆ15ถึง 17M โดยประมาณนะกันนะครับทีนี้ผมให้ตีต่างละกันในการตีของชิ้นหนึ่งอ่ะผมให้งบประมาณสักประมาณ 5M ถ้าโดนหนักกว่านี้ก็น่าจะเหนื่อยอยู่เหมือนกัน ถ้ารับบวก10ถ้ารับบวก7ได้ก็จะดีมากนะครับผมอ่ะก็ ชิ้นหนึ่งประมาณ 5M บวกเดิมๆตีไปตกชิ้นละประมาณ 12M 1 ชิ้นอ่ะประมาณ 12M อันนี้บวก7แล้วนะ12คูณ3นะครับ 36M 36M คูณเรท ZM ก็คือ33นะครับประมาณ 1,188 บาทบวกลบนะบวกลบนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมที่เห็นเขาขายกันไม่ได้แพงขนาดนี้ทุกคน ถ้าเป็นในกลุ่มอ่ะเขาขายกันจะอยู่ที่ประมาณสักแถวๆ 1,100นะครับ 1,000 บาทนะฮะ แต่นี้ผมให้ 1,100 แล้วกันนะครับตีกลมๆคร่าวๆไป 1,100 ครับ โอ <coughs> เคประมาณนี้ครับอันนี้ 4,600 แล้วนะครับทุกคน 4,600 แล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหราคาก็ใช้ได้นะครับผมต่อไปมือฮาโลวีนครับของดีของโตครับมือฮาโลวีนครับ มือฮาโลวีนอันนี้แนะนำอย่างหนึ่งนะครับเอาบวก7พอนะครับไม่ต้องไปเอาอะไรบวกมากโอ้แต่บวก7เหมือนจะไม่ค่อยมีเลยว่ะทุกคน งานเหนื่อยงานเพลียละ อันนี้ต้องตีเองนะทุกคนนะบวก7เหมือนไม่ค่อยมีเลยอ่ะ มีแต่ว่าที่อ100อ่ะ บวก7ผมให้ประมาณสัก แถว 10M ได้ไหม ก็ประมาณ300ประมาณ300 บาทนะครับผมแต่ว่าแพงนะ300 บาท <coughs> แพงแพงแพงครับ มือกรงเล็บเนี่ยใช้ได้เลยครับราคาค่อนข้างโดดเลยครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็คือรองเท้าของเราบูเนาะรองเท้าบู รองเท้า โอเคแป๊บนึงนะมีเป้ามีเป้าถ้ารองเท้าไม่ได้ก็เป็นรองเท้าตกปลาก็ได้นะครับหนุ่มๆบูทสโนอะไรสักอย่างเนี่ย มีปะนี่มีคู่เดียวว่ะ รองเท้ามีคู่เดียวว่ะหนุ่ม คู่เดียวเลยอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นเท้าตกปลาก็ได้ครับ ไอ้เท้าตกปลาหรือเท้าเนี้ยได้หมดนะครับเพียงแค่เราจะเปลี่ยนลูกแก้วแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะเท้าตกปลา ถ้าเป็นบวก7บวก8โอ้ราคาก็ใช้ได้อยู่นะเอาเป็นบวก7บวก8ก็ได้ครับประมาณ 14M 15M โดยประมาณนะครับ14คูณ33 460อันนี้ผมตีต่างไป460บวก460นะครับอันนี้เท้ามือเท้า แล้วก็หน้าเป็นหน้าแบมโบครับ หน้าแบมโบครับมาดูดิ หน้าแบมโบ อู้บวก7ราคาใช้ได้เลยทุกคน ราคาดีเลยอ่ะ แนะนำว่าถ้าบวก7ประมาณ 14M เนาะ14M ทุกคน ตีต่าง14คูณ33ประมาณ460เช่นเดียวกันครับผมอ่ะ บวก460ประมาณนี้แล้วก็ ต่อไปก็เป็นทรงผมหมาป่าเดียวดายครับ ทรงผมอาวุหมาป่าเดียวดายอันนี้คุณจะตีเองก็ได้แต่ว่าบวก7ก็ได้ครับ10ประมาณ 15M นะครับ ประมาณ 15M บวกลบ15ประมาณ490 490นะฮะอันนี้ผมอาจจะปัดลงปัดขึ้นเพราะว่าถ้าเราไปซื้อนอกหรืออะไรเงี้ยมันจะถูกกว่านี้นิดนึงนะครับทุกคนนะ บอกก่อนนะมันจะถูกกว่านี้นิดนึงนะครับผมต่อไปวันแม่โนหนึ่งครับ วันแม่เสื้อวันแม่ครับบวก7เสื้อวันแม่บวก7บวก8อุ้ยแพงอยู่นะอุ้ยแพงแพงแกแพงมากเสื้อวันแม่ ผมให้ตีต่างไปประมาณสักแถวแถว 15M แล้วกันนะครับผมอ่ะบวก 15M โอ้แต่ของแพงขึ้นเยอะนะเนี่ย15คูณเลท33 109 490อ่ะแล้วก็กางเกงครับเป็นอควาครับ กางเกงเป็นอควาอันนี้ก็ประมาณโอ้อันนี้ถือว่าถูกครับซื้อบวก10ก็ได้นะครับทุกคนราคาถูกมากหรือจะเป็นลอยกระทงก็ได้ครับแล้วแต่เลย ลอยกระทงก็ได้เนี่ยและหมดนะครับได้หมดลอยกระทงก็ได้อควาก็ได้แต่ผมว่าอควาน่าจะเฟี้ยวอยู่แต่ลอยกระทงก็ไม่ได้แพงผมให้ตีต่าง 15M แล้วกันนะครับทุกคนนะจะเป็นตัวของลอยกระทงก็ได้หรือจะเป็นอควาก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมอ่ะก็บวกไปอีก490 490นะครับผมเสร็จสับนะครับผมกับการทำของทั้งนี้ทั้งนั้นของเราตอนนี้นะฮะก็คืออยู่ที่ประมาณ 7,330 บาทของแก้วฉายาครบเครื่องเซ็ตครบนี่ประมาณนี้และที่สำคัญครับ skill เราขาดไม่ได้ก็คือ skill ครับอย่างของวันอะวันเล่นเป็นซูโม่แล้วกันเนาะซูโม่เนี่ยราคาเฉลี่ยแล้วกันนะครับลงดีที่เราต้องมีก็คือลงรีเลยนะครับ ลงดี 18M ก็ 18คูณ30 33แล้วกัน 18คูณ33ประมาณ500 600ประมาณ500 600โดยประมาณนะแต่คิดว่าน่าจะแถวๆสัก550น่าจะได้อยู่550นะครับต่อไปมาดูในเรื่องของเกี่ยวกับ E กันบ้างครับE อันนี้คือเราต้องการนะE อุ้ย E ไม่ค่อยมีทุกคน E หายากนะอันนี้ผมแนะนำให้ซื้อกันแตกไปยัดขึ้นเองก็ได้นะครับผม เอากันแตกไปยัดขึ้นเองก็ได้นะครับประมาณตอนนี้ E แพงมาก โอ้ประมาณ900อ่ะทุกคน E 8 900อ่ะE เนี่ยผมให้ประมาณ900เลยแพงมากครับ เสร็จสับทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าคุณพร้อมเล่นตอนนี้คุณมีงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 8,800 บาทคือคุณได้เล่นเลยครบเครื่องครบเซ็ตแต่ที่เหลือทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอาจจะต้องจ้างฟาร์มนิดหน่อยนะครับผมของ cash เน้นย้ำว่าของ cash เนี่ยเพื่อนๆสามารถยิงยาวได้เลยนะครับเน้นย้ำว่ายิงยาวไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนของ cash บ่อยไม่จำเป็นต้องทำนั่นทำนี่บ่อยอย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะใช้ cash พวกนี้แล้วยิงยาวไปได้แบบเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับเป็นของที่คุ้มมากๆนะผมส่วนเท้าเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับทุกคนคือเมื่อกี้เท้ามันไม่มีเนาะไอ้เท้าบัวนะเราก็เป็นเท้าตกปลาทีเนี้ยพอเราเปลี่ยนเป็นเท้าตกปลา crit rate เราจะเกินมาเพื่อนๆเราก็เปลี่ยนลูกตรงเนี้ยเป็นลูกแก้วบวก10นะครับ เราก็เปลี่ยนลูกแก้วเป็นลูกแก้วบวก10 <coughs> นี่เป็นลูกแก้วบวก10 crit rate เราต่ำไปนิดนึงเอาลูกแก้วบวก10เอาบวก10มาแทนก็ได้นี่ พอดีครับ มันก็จะ crit damage จะลงมานิดหน่อยใช้คำว่านิดหน่อยครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ครับเห็นไหมมันมีความแบบไปกันต่อได้เลยประมาณนี้ครับของทั้งนี้ทั้งนั้นครับเลเวลพวกนี้จะอยู่ที่ประมาณโดยเฉลี่ยแล้วกันเวลสูงสุดจะอยู่ที่55นอกนั้นเพื่อนๆใส่ได้หมดแล้วนะครับผมใครที่แบบมาเล่นเริ่มต้นอะไรเงี้ยสามารถที่จะเล่นได้แบบ easy easy นั่นเองนะครับผมส่วนถามว่า E ตัวโจ๊กตายไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะตุยอยู่นะครับน่าจะตุยนะเพราะไรเดอร์มันแรงแบบบึ้มบึ้มคือลือคือลือเลยนั่นเองนะครับ <coughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าในกรณีที่ตัวของไรเดอร์ E ไม่ตายนะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าเราอาจจะต้องไปตีของบางชิ้นเนี่ยให้เป็นบวก10นะครับมันจะตีง่ายขึ้นแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ลืมแนะนำในเรื่องของ trick ไปนิดนึงทุกคน สำหรับใครที่เพิ่งมาเวลณตอนนี้นะครับผม สมมติว่าเพื่อนๆ <coughs> สมมติว่าเพื่อนๆเหมือนคล้ายๆกับพี่ผมเพิ่งสมัครมาแรกๆเนี่ยเพื่อนๆทำการซื้อของเนี่ยผ่าน ZM นะครับผม ซื้อของผ่าน ZM สัก V หนึ่งก็ได้อาจจะเป็น ZM ผมแนะนำเป็นใครดีZM V 34สมมตินะอันนี้ยกเคสแล้วกันนะครับZM เนี่ยดูยังไงนะครับเวลาที่เราซื้อของขายของเนี่ย ZM เนี่ยจะมีถุงอยู่บนหัวแบบนี้ทุกคนนะ ZM จะมีถุงอยู่บนหัวแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราซื้อของขายของหรือกางของเนี่ยเราจะต้องไปทำการกางหรือแบบซื้อผ่าน ZM นะครับมันจะปลอดภัยที่สุดเลย ซื้อ M ต่างๆอะไรผ่าน ZM ช่วงแรกเนี่ยเวลแรกๆเนี่ยให้เราซื้อสว่าน3หัวนะครับผมไปที่ shop นะครับ บอก ZM ก็ได้ว่าเอ้ยพี่ผมซื้อสว่าน3หัวหน่อยอย่างเงี้ยครับเขาจะส่งมาเป็น gift ให้เป็นของขวัญให้พอเราซื้อตัวของสว่านเสร็จปั๊บเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากี่หัวนะ1-2หัวมั้งถึงจะเวล10พอเราซื้อสว่านเสร็จแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับพอเราเวล10เสร็จสับแล้วครับให้เรามาทำการฟาร์มตัวของดันปาร์คครับดันปาร์คตอนนี้ได้ EXP ที่เยอะมากๆใช้คำว่าเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าดันปาร์คเนี่ยเหมือนเขาปรับในรูปแบบเข้ามาใหม่ทำให้เราเหมือนกับได้ตัวของ EXP เพิ่มขึ้นที่เยอะพอสมควรนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าได้ EXP เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูให้สักครู่นะครับได้ EXP ที่เยอะเยอะมากนะครับทุกคนนะเกี่ยวกับเรื่องของการปรับดันใหม่อะไรเงี้ยครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้านี้ก่อนเผื่อใครที่แบบพี่ผมอยากรู้ว่ามันได้ EXP เท่าไหร่เงี้ย EXP ของดันปาร์คตอนนี้ตอนแรกเนี่ยมัน 2,200 ใช่ปะแต่ว่าตอนนี้มันขยายปรับใหม่ก็คือ 10K ไอตัวของ EXP ตรงนี้ครับ 10K EXP เนี่ยอันนี้ไม่รวมกับเรื่องของการกดเกี่ยวกับเรื่องของคูณ 3 คูณ EXP ยังไม่รวมนะครับผม พอเราดันฟาร์มดันปาร์คไปถึงจุดหนึ่งแล้วครับเราค่อยมาฟาร์มโรสครับ ฟาร์มโรสเสร็จปั๊บไล่ไป Subway Subway เสร็จปั๊บค่อยมาจีนอย่างเงี้ยไล่ไปตาม phase แบบนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญแต่ผมเชียร์นะก็คือฟาร์มปาร์คเสร็จมาฟาร์มโรสแล้วก็มาฟาร์มซับเลยส่วนจีนปล่อยทิ้งเพราะว่าเรา E ค่อนข้างช้าและก็นานมากผมมองว่า Subway เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะครับผมพอเราฟาร์มและพอเราอยากเวลเยอะๆเนี่ยเราฟาร์มซับเรื่อยๆเลยครับคุณจะมาจ้างฟาร์มซับก็ได้นะแบบหาแบบพวกตี้รับจ้างฟาร์มทรงฟาร์มซับอะไรเงี้ยได้หมดหรือแบบหาคนที่รับจ้างในเรื่องของการฟาร์มเลเวลเนี่ยแบบจากเลเวล10ไปถึงเลเวล55เนี่ยใช้เงินประมาณเท่าไหร่สามารถสอบถามได้เลยนะครับประมาณนั้นละกันนะฮะก็เรียกได้ว่าเกมนี้ ถ้าพูดกันตามหลักเองอะถ้าเป็นสายฟรีถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่มันเหนื่อยแต่ถ้าเรามีตังค์เนี่ยมันจะเล่นง่ายกว่าทุกคนเข้าใจ feel ป่ะ <laughs> ถ้าเรามีตังค์มันเล่นง่ายกว่านะครับงบประมาณในการที่ใช้ในการจ้างเวลหรือต่างๆเนี่ยผมว่าประมาณ 10K บาทเนี่ยคือได้เล่นแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้มาบอกกับคนที่มีงบประมาณประมาณหนึ่งแล้วกันที่แบบเอ้ยมีการทำของงบประมาณแบบบึ้มบึ้มคือลือคือลือนะอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะจ๊ะ